M G T.
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะทางเรา MGT จะมารีวิวโทรศัพท์มือถือรุ่น M5 กันค่ะ อ่า นี่คือกล่องนะคะ คือสีเนี่ยมีให้เลือกแบบสามแบบเลยค่ะ สีเทาขอบดำ สีขาวขอบแดง แล้วก็สีขาวขอบน้ำเงินตามนี้เลยค่ะ เดี๋ยวจะมาแกะกล่องดูภายในกันนะคะ ภายในกล่องก็จะมีตัวเครื่อง มีแบตเตอรี่ให้หนึ่งก้อน มีอะแดปเตอร์ สาย ยู เอส บี หูฟัง เคส ฟิล์มติดกันรอย คู่มือการใช้งาน แล้วก็ใบรับประกันสินค้าค่ะ เดี๋ยวเรามาดูที่ตัวเครื่องกันนะคะ ตัวนี้จะเป็นสีดำเทานะคะ ตรงนี้นะคะจะเห็นว่าเป็นที่เสียบ ยู เอส บี ตรงนี้จะเป็นที่เสียบหูฟัง ค่ะ ตรงนี้จะเป็นปุ่ม power ค่ะ ตรงนี้เป็นปุ่มเพิ่มลดเสียง โดยเครื่องนี้นะคะจะมีสเปคคร่าวๆดังนี้นะคะ จะมีหน้าจอกว้าง สามจุดห้า นิ้ว เป็นระบบปฏิบัติการ Android สี่จุดสองจุดสอง Jelly Bean แล้วก็ ซี พี ยู นะคะ จะเป็นแบบ Dual Core ROM เนี่ย สองกิก ส่วน RAM เนี่ย สองร้อยห้าสิบหก เมก รองรับ สอง ซิมการ์ดค่ะ แล้วก็จะรองรับ Wi-Fi Bluetooth สามจี จะมีกล้องหน้านะคะ แล้วก็กล้องหลังพร้อมแฟลชในตัวด้วยค่ะ หลังจากที่ใส่แบตเตอรี่แล้วก็เปิดเครื่องเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อมาเราจะมาดูการทำงานของ M ไฟว์ เอ กันค่ะ นี่คือหน้าจอ เอ่อ interface นะคะ ดังเห็น ดังที่เห็นนะคะว่าลองสไลด์ดูจะพบว่าการสไลด์เนี่ยลื่นไหลมากเลยเปลี่ยนหน้าได้อย่างรวดเร็วเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาลองทดสอบแอปพลิเคชันนะคะ โดยแอปแรกเนี่ยเราจะลองเข้าเว็บเบราว์เซอร์ค่ะค่ะ เข้าเว็บเบราว์เซอร์เพื่อ เอ่อ เข้าเว็บต่างๆ อย่างเช่น Google หรือว่าเว็บข่าวต่างๆอะค่ะ หรือว่าเข้าเว็บไซต์ตรงนี้ก็ได้ค่ะ จะเห็นได้ว่าการเข้าถึงเว็บไซต์เนี่ยเร็วเลยทีเดียวค่ะ สามารถซูมเพื่อเข้าไปอ่านข้อความได้อย่างชัดเจนค่ะ เห็นไหมคะ การทำงานเนี่ยเร็วแล้วก็ลื่นไหลมากๆเลย ต่อไปค่ะ เราจะลองเข้าแอปพลิเคชันยอดนิยมนะคะ ก็คือ Facebook ค่ะ โดยเครื่องนี้นะคะสามารถใช้แอปพลิเคชันไม่ว่าจะเป็น Facebook ไลน์ Instagram Twitter หรือว่า YouTube พวกแอปพลิเคชันพื้นฐาน คือสามารถทำงานได้หมดเลยค่ะ แล้วก็ทำได้ดีมากๆเลยด้วย ตามเนี่ยค่ะ จะเห็นได้ว่าการทำงานเนี่ยลื่นไหล เห็นไหมคะ สามารถเล่นได้ เดี๋ยวเราลองเข้า ไลน์ นะคะ ไลน์ ก็สามารถทำงานได้ตามปกติค่ะ ไม่ว่าจะส่งสติกเกอร์ข้อความเสียง ข้อความแชท หรือว่า วิดีโอคอลก็ทำได้หมดเลยค่ะ โอเคค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะมาทดสอบการเล่นเกมค่ะ โดยเกมแรกเนี่ยเราจะเลือกเล่นเกมเศรษฐีกันค่ะ ซึ่งเป็นเกมที่ฮิตมากๆเลยในตอนนี้ อย่างที่เห็นนะคะว่าเข้าเกมได้เร็วมากๆเลย
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน เย้ ได้เล่นเป็นค แรกทอยลูกเต๋าเลย ตาฉันแล้ว สิบ
อย่างที่เห็นนะคะว่าการเล่นลื่นไหลไม่มีกระตุกเลยค่ะ แล้วก็ภาพและเสียงเนี่ยคมชัดมากๆเลย
ตาฉันแล้ว สิบเอ็ด เจ็ด เลือกเมืองได้เลย
ค่ะ เดี๋ยวพอแค่นี้ก่อนนะคะ
ตาฉันแล้ว World Cup
ต่อไปนะคะเราจะลองเล่นเกมยอดนิยมอีกเกมหนึ่งค่ะ ก็คือเกม Candy Crush อย่างที่เห็นนะคะว่าเล่นได้ดีลื่นไหล ไม่มีกระตุกเลยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวพอแค่นี้ก่อนนะคะ ต่อไปนะคะจะลองเข้าอีกแอปพลิเคชันหนึ่งค่ะ ซึ่งเป็นแอปพลิเคชันยอดนิยมเอาไว้ดูวิดีโอหรือว่าฟังเพลงนะคะ ก็คือ YouTube นี่เอง เรามาดูความคมชัดของภาพแล้วก็เสียงกันค่ะ จากวิดีโอ
แวบเดียวแค่ดู ก็ทำให้รู้ว่าเธอน่ะโดนหัวใจ อยากบอกเหลือเกินว่าเธอน่ารักแค่ไหน จริตมากไปกลัวมันไม่ดีไม่งาม ก็เลยแกล้งฟอร์ม
ค่ะ
เป็นอ้อมค้อมทำเป็นว่าดู
อย่างที่เห็นนะคะว่าภาพและเสียงคมชัดมากๆเลย โดยสรุปนะคะตัว M five เนี่ยถือว่าเป็นเครื่องที่มีขนาดเล็กกระทัดรัดพกพาง่ายมากๆเลย แต่ว่า ฟังก์ชันการทำงานเนี่ยไม่เล็กตามนะคะ อย่างที่เห็นว่าการทำงานของตัวนี้ค่อนข้างเร็วเลยทีเดียว รวมไปทั้งยังสามารถทำได้ทุกอย่างเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการเข้าอินเทอร์เน็ต เข้าสู่เว็บไซต์ต่างๆ หรือว่าเปิดแอปพลิเคชันยอดนิยมพวก ไลน์ Facebook Instagram YouTube รวมไปถึงการเล่นเกมด้วยค่ะ การเล่นเกมก็ลื่นไหลดีไม่มีปัญหาเลย และที่สำคัญนะคะ ตัวนี้ยังรองรับ สามจี ด้วย ถึงแม้ว่าออกจะออกไปอยู่นอกบ้านไม่ได้ต่อ Wi-Fi แต่ก็ยังสามารถเล่นอินเทอร์เน็ตได้โดยใช้ สามจี ด้วยค่ะ วันนี้นะคะ ทางเรา MGT ก็ขอจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้นะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
ชีวิตที่มีสีสัน MGT.